น้องน้อง
ครับผม
มีโช้คสนามใส่เวฟ 125i บังลมไหมครับ
โช้คสนามมีครับพี่นี่เป็นโช้คตัวแข่งเลยพี่ของ Profender
ตัวใหม่แล้วครับ
ใช่ครับตัวใหม่สำหรับเวฟเลยพี่
เปิดชมหน่อยครับข้างในเป็นยัง้ไง
ได เลยพี่แป๊บนึงนะพี่
น้องตัวนี้มันรุ่นอะไรครับอาทิตย์หน้าพี่จะแข่งแล้ว
นี่ โอเคพี่นี่เลยครับตัวแข่งที่ผมบอกเป็น Profender Flash Series ครับมี2สีมีทั้งดำทั้งแดงปรับระดับได้2ระดับ2จุดเหมือนกันพี่ปรับ preload ได้แล้วก็มี rebound ปรับได้16ระดับเหมือนกันตัวนี้ยังไม่มีกระบอกพี่ตัวมีกระบอกก็มีเดี๋ยวบอกให้ฟังมันจะยาวอยู่ที่320แต่ถ้าพี่อยากได้โหลดอ่ะมันจะปรับโหลดลงได้อีกถึง10มิลเลยเหลือ310มิลถ้าใครชอบโหลดก็จัดได้พี่
ครับ สายโหลดเตี้ยๆนี่ก็ชอบเลยนะเนี่ยครับ
สวยๆเลยพี่
แล้วมีอีกรุ่นไหมน้อง
มีครับมีอีกรุ่นก็มีเดี๋ยวผมพาไปดูเลย
ต่อเลย
จัดไป
อ๋อตัวนี้เป็นแบบมีกระปุกใช่ไหมน้อง
ใช่ครับจะมีกระปุกครับเป็น Profender X Series 24เหมือนกัน ทั้งดำทั้งแดงใส่ได้ทั้งเวฟ110 125ตัวนี้จะแบบโหลดจ๋าๆเลยพี่ความยาวจะอยู่ที่310สามารถโหลดลงได้เหลือแค่300อ่ะพี่
ครับผม เตี้ยเลยเหมาะกับสายโหลดเตี้ยเลียพื้นเลยน้อง
สายสนามสายแข่งได้หมดเลยพี่ Profender ตัวมีกระปุก X Series ตัวนี้นะครับจะปรับได้3จุดจะปรับ preload ได้ Compression ได้แล้วก็ Rebound ทั้ง Compression Rebound ปรับได้16ระดับเท่ากันบนล่างเหมือนกัน เป็น Profender X Series นะครับเราจะมีอุปกรณ์แถมให้มีทั้งสปริงแล้วก็มีบูทให้แถมเพิ่มให้เลย
นี้มันจะซับดีมันจะหนึบไหมน้องรถใช้ความเร็วเยอะ
โอ้ซับได้แน่นอนพี่ตัวนี้เขาทำมาตัวสนามอยู่แล้วพี่ ทั้ง Flash Series และ X Series เลยครับ Flash จะอยู่ที่ 5,500 ครับ X Series นะพี่จะอยู่ที่ 11,900 ครับผม